Could try cutting inside here. Gets up to head it! Werner. Oh, real has a pop! And chance. Shapes to shoot!
Defence must be sick of the sight of him. He's been persistent and ruthless all.
Timo werner นะครับหรือว่านักเตะชาวเยอรมัน มีค่าพลังอยู่ที่ 97 เล่นตำแหน่ง CF มีเรื่องอยู่ที่ 27 นะครับ โดย CF มี 97 RWF อยู่ 92 RWF อยู่ 90 Detail นะครับจะมีค่าพลังความสามารถด้านเกมรุกสูงมากอยู่ที่ 98 Ball Control 94 นะครับ 84 จบสกอร์ 93 ความเร็วและสปีดต้น 99 การกระโดด 95 balance 95 stamina 98 ถือว่า เยอะพอสมควร ให้มา skill ให้มันน้อยนึงนะครับอาจจะต้องเปิดเพิ่ม ก็เป็น playing style goal poacher คือหน้าเป้า goal poacher คือสไตล์นักเตะที่เน้นในการอยู่ด้านหน้า เป็นส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ลงมาเล่นเกมซะบ่อย เล่นเป็นแค่บางช่วงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงมาเล่นเกมรับสักบ่อยขนาดนั้น คือเป็นตัวที่เน้นในการทำประตูทำเป็นตัวจบสกอร์ โดย werner เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ 2-3 อย่างเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือความสามารถในเกมรุกเป็นสไตล์ goal poacher เนี่ยต้องเล่นเกมรุกแล้วครับแล้วต้องมีค่าพลังค่าเกมรุกต้องสูง โดย werner มีค่าพลังในเกมรุกอยู่ที่ 98 ก็เลย เป็นตัวที่เล่นเกมรุกได้ดีมาก แล้วด้วย werner เนี่ยมี speed และความเร็ว speed ต้นเนี่ยที่มีค่าพลังตันอยู่ที่ 99 นะครับ 99 เลยนะครับ เป็น speed ต้นที่สูงมากๆทำให้ซานโชเนี่ยก็เป็นไม่ใช่ซานโชทำให้ werner เนี่ยก็เป็นตัวที่เล่นได้ทั้งแบบสมมุติจะ passing one two ให้ werner เนี่ยวิ่งเข้าไปแบบรอบอลเนี่ยก็สามารถทำได้ครับโดยไม่ล้ำหน้า และการจะแทงทะลุช่องให้ werner ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่า werner เนี่ยเป็นตัวที่เน้นการจบสกอร์อยู่แล้ว มีความสามารถในเกมรุกค่อนข้างเยอะ werner เนี่ยเป็นตัวที่มี heading มีค่าพลังการกระโดดเนี่ยอยู่ที่ 95 เป็นค่าพลังการกระโดดที่สูงมากเลยนะครับ ค่า 95 เนี่ย werner ก็เป็นตัวที่โหม่งได้ดีมาก คือ CF ในการโหม่งโดยที่มีความเร็วสูง แล้วก็มีการโหม่งที่ดีเนี่ยหาไม่ได้เยอะนะครับ werner เป็นอีกตัวหนึ่งที่โหม่งได้ดี และมีความสามารถเกมรุกดี speed ดี ทั้งความเร็วทั้งการโหม่งดีเนี่ยก็จะมาพร้อมกับข้อเสียโดยที่อาจจะครองบอลได้ไม่ดี และอาจจะยืนตำแหน่งได้ไม่ดี โดย werner เนี่ยผมขอพูดเลยสักหน่อยก็คือ ในสนามชีวิตจริงนะครับ werner เนี่ยมีขึ้นอยู่แล้วกับการล้ำหน้า และในเกมก็มีการล้ำหน้าอยู่บ่อยมาก คือ werner เนี่ย ล้ำหน้าบ่อยจริงๆครับ werner เป็นตัวที่ล้ำหน้าบ่อยมากคือใครที่ ดูหงุดหงิดง่ายเนี่ยอย่าเล่น werner นะครับเพราะว่าอันนี้พูดขำๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยในช็อตเนี่ยอาจจะมีจังหวะล้ำหน้าเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวที่เราบังคับด้วยแหละครับแต่ว่า มันไม่เกี่ยวหรอกครับอันนี้พูดขำๆไปเฉยเพราะว่า เป็นตัวที่จบสกอร์ดีอยู่แล้วและทั้งที่มีการโหม่งที่ดีมี speed ที่ดีการโหม่ง speed เนี่ยมีความเร็วที่ดีมาก ก็สามารถใช้ได้โดย werner เนี่ยสามารถที่จะวิ่งมา tap in เข้าได้เลยหรือว่าวิ่งมาแบบ ปั่นปั่นของโค้งเนี่ย werner เนี่ยการปั่นของ werner เนี่ย อาจจะทำยังไม่ได้ดีเท่ากับตัวอื่นๆที่แบบเสียตัวที่ ปั่นได้ดีกว่านี้ครับแต่ว่า werner เนี่ยจะเล่นได้ดีในการที่ยิงตุ้มเดียวหายนะครับ werner เป็นอีกตัวที่ยิงตุ้มเดียวหายทำได้ดีมาก ส่วนการปั่นของ werner เนี่ยอาจยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ โดยที่ปั่นเนี่ยอาจยังไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่า คือหน้าเป้าที่ปั่นได้เนี่ย ใช้ประโยชน์ของ werner การปั่นของ werner อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์มากนักเพราะว่า บางจังหวะเนี่ยเราก็แทงทะลุช่องนะครับเราไม่จำเป็นต้องปั่นก็ได้ เรายิงตุ้มเดียวเราก็จะเป็นประตูแล้วครับทำให้การปั่นเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่สำหรับกองหน้าประเภทนี้ ก็เลยยังไม่ใช่ข้อเสียครับเพราะว่าแต่ ใครที่ชอบกองหน้าสายปั่นเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ werner นะครับเพราะ werner เนี่ยเป็นตัวที่ปั่นมันปั่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับย้ำนะครับว่าปั่นได้แต่ไม่ดีเท่าไหร่ คือทุกตัวมันปั่นได้นะครับแต่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ดูขึ้นอยู่กับ skill การปั่นคือค่าพลังการ curve นั่นเอง ซึ่ง มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อเสียของ werner ก็จะมีเรื่องของการครองบอลครองบอลเนี่ยอาจจะไม่ดีสักนิดนึงแต่อาจจะเป็นตัวที่ต้อง รีบ one-two หรือว่ารีบฝากบอลไปที่เพื่อนและตัวเองเนี่ย วิ่งนำทางไปข้างหน้าซะมากกว่า ไม่ใช่ตัวที่จะเน้นครองบอลได้นาน คือการครองบอลของ werner เนี่ยทำได้ไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นตัวที่ ครองบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่ เป็นอีกตัวที่เน้นในการ จบสกอร์จริงๆ ไม่ได้ครองบอลเลยคือ เน้นการจบสกอร์ของจริง เน้นในการแบบ one ทิ้ง one two หรือว่า วิ่งรอไปโหม่งรอไป ล้ำหน้าอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่ล้ำหน้าขอโทษ วิ่งไปรอบอล ประมาณนี้นะครับก็คือเน้นการทำสกอร์โดยใครชอบแบบ สไตล์ goal poacher ก็คือ นักเตะที่อยู่ในแนวหน้าเลย ก็คือรอบอลชิ่ง one-two กับเพื่อนรอแทงทะลุช่องของเพื่อนหรือว่ารอการเปิดของเพื่อนเนี่ย werner เป็นอีกตัวที่ทำพวกหน้าที่พวกนี้ได้ดีมาก โดย werner เนี่ย เป็นสไตล์ goal poacher มีค่าอยู่ที่97 CFP มีค่าถึง97เนี่ย ถ้าไม่ใช่เอ็มบัปเป้เนี่ยก็จะมีเป็นเอ็มบัปเป้99ถึง101นะครับ werner ก็มีค่าพลังสูงแล้วอยู่ที่ 97 โดยเวอร์ชันเชลซีนะครับจะมีค่าพลังอยู่ที่ 96 นะครับ ก็ ต่ำกว่าเวอร์ชันเยอรมันนิดนึง แต่ก็ค่าพลังเนี่ย มันต่างกันอยู่นะครับ เพราะว่า werner ในเวอร์ชันนี้มันมีค่าพลังที่เพิ่มขึ้นมาก็คือค่าพลังของการ กระโดด ค่าพลังสามารถเกมรุกค่าพลังความเร็วที่มี speed max อยู่ที่ 99 เลยทีเดียว ทำให้ werner ในเวอร์ชันนี้ เรียกได้ว่าเล่นเกมรุกได้เต็มรูปแบบมาก เล่นเกมรุกได้แบบ เต็มรูปแบบจริงๆครับ คือไม่มีข้อเสียในการเล่นเกมรุกเลย จบสกอร์ก็คมมากครับ จบสกอร์ของ werner เนี่ย คือจบสกอร์คมจริงๆครับ คมกว่าหลายตัวเลยครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยครับ ถ้าเข้าสไตล์การเล่นก็เหมาะทุกคนแหละครับ คือ werner เนี่ยเป็นตัวที่ มันเล่นไม่ยากครับ เล่นไม่ยากเลย แต่ เน้นในการ แบบหาช่องให้ได้ ต้องดูลายดีๆครับ หาช่องไม่ได้ หาช่องให้ได้ แล้วยิงเนี่ยยิง werner ยิงไม่ยากครับ ไม่ต้องปั่นเลยครับ กดชูต ตุ้มเดียวหายเลย คือเป็นตัวที่ยิงแบบไม่ต้องปั่น คือกดชูตตุ้มเดียวหายไปเลยครับ ก็เป็นตัวที่เล่นไม่ง่ายสำหรับคนที่ชอบเล่นตัวที่ไม่ต้องแบบไปปั่นอะไรเยอะแยะ ไม่ต้อง ลองอะไรเยอะคือ แค่ทำชิ่ง one two แล้วก็หาจังหวะให้ดี แล้วยิงตุ้มเดียวหายเนี่ย ก็เหมาะกับคนผู้เล่นสไตล์นี้ครับ ก็ คือ แต่ใครที่ชอบครองบอลเนี่ย werner เนี่ยไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า werner มีค่าพลังการครองบอลที่ไม่ดีครับ เป็นบอกเลยว่า การครองบอลของ werner เนี่ยอาจจะทำได้ ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ ยังอาจจะสามารถครองบอลได้บ้าง แต่ ครองบอลได้อาจจะไม่ได้นานมากนักนะครับ